สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ผมทศพล ดำเนินผล ณ บทสวดคาถา เคล็ดลับแห่งธรรม วันนี้ผมมีพระอริยสงฆ์อีกรูปหนึ่ง ที่จะแนะนำให้กับท่านได้รู้จัก หรือท่านที่เคยรู้จักท่านมาบ้างแล้ว ก็จะได้รู้จักท่านมากขึ้น เพื่อเป็นข้อมูลที่จะตามไปกราบไหว้ และไปทำบุญกับท่านได้อย่างสนิทใจท่านเป็นพระผู้เปี่ยมไปด้วยเมตตา แก่สาธุชนทุกชนชั้น ท่านมีศิษย์มากมายทั่วประเทศ และยังโด่งดังไปถึงอาเซียน ท่านได้รับนิมนต์ไปทำพิธีช่วยลูกศิษย์ถึงสิงคโปร์เมื่อไม่นานมานี้เอง ท่านมีประสบการณ์ลี้ลับมหัศจรรย์ ท่านเป็นพระผู้สำเร็จวิชาเคลื่อนย้ายพลังจักรวาลท่านเป็นพระอภิญญาจารย์ ผู้มีทิพจักขุญาณ เป็นพระผู้เป็นยิ่งกว่าพระเกจิธรรมดา ท่านเป็นคนเชื้อสายจีน ท่านเกิดเป็นคนจีน หลายภพชาติมาก ท่านสนใจธรรมะ ท่านเข้าวัดตั้งแต่อายุ 17 ปี แต่ท่านบวชช่วงวัยกลางคนช่วงอายุ 50 ปี ท่านเป็นลูกศิษย์สายพระป่า ท่านปรารถนาพุทธภูมิมาหลายชาติแล้ว ท่านได้รับพุทธทำนายแล้วว่าจะสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าอีกองค์หนึ่งในอนาคต ท่านเคยเกิดเป็นน้องชายของหลวงพ่อกบ และหลวงพ่อโอภาสีในชาติภพอดีต พระเดชพระคุณท่านนี้คือ หลวงปู่ครูบาคำเป็ง ฐิตปัญโญ แห่งอาสมสุขาวดีวนาราม หรือสำนักสงฆ์มะค่างาม อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร ท่านเป็นพระที่เปี่ยมไปด้วยเมตตา แก่สาธุชนทุกชนชั้น ท่านสำเร็จเจ้าแห่งวิชา เคลื่อนย้ายพลังจักรวาล ท่านเชี่ยวชาญเรื่องวิถีแห่งพลังต่างๆ หลวงปู่ครูบาคำเป็ง ฐิตปัญโญ พระอภิญญาจารย์ ผู้มีทิพจักขุญาณ สามารถอัญเชิญและมองเห็น พระอุมาเทวี พระแม่การี พระโพธิสัตว์กวนอิม พระนารายณ์ พระพรหม และสมเด็จโตได้รวมทั้งได้รับญาณบารมีจาก พระอมิตาพระพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์แห่งแดนสุขาวดี พุทธเกษตร จึงกลายมาเป็น
สำนักสงฆ์ อาสมสุขาวดีวราราม
และท่านเคยเกิด เป็นน้องชายของหลวงพ่อกบและหลวงพ่ออุภาสี ส่วนเรื่องวัตถุมงคลของท่านนั้นเนื่องจากหลวงปู่ครูบาคำเป็ง ฐิตปัญโญ ท่านชอบมากที่สุดคือ ชอบศึกษา วิชาทำเครื่องรางของขลังทำพระเครื่อง ชอบที่สุด วัตถุมงคลที่ท่านปลุกเสก สามารถดูดพลังฝ่ายดี จากวัตถุอื่นๆได้หากจะวางใกล้กับวัตถุมงคลอื่นๆแล้ว พลังที่สถิตอยู่ในวัตถุมงคลของท่าน แรงมากๆเรื่องราวบันทึก ตำนานประวัติปฏิปทาของท่านตลอดจนประสบการณ์ลี้ลับและมหัศจรรย์ของท่านนั้น อยู่ในความสนใจของศิษยานุศิษย์ทั่วประเทศ และยังโด่งดังไปถึงอาเซียนและสาธุชนทั่วไป ที่ให้ความเคารพศรัทธาเลื่อมใสท่าน ท่านเป็นพระ ที่น่ากราบไหว้บูชาอย่างยิ่งและทำบุญกับท่าน ได้อย่างสนิทใจ จะน่าสนใจอย่างไร ไปติดตามกันเลยครับ เชิญครับ
หลวงปู่ครูบาคำเป็ง ฐิตปัญโญ แห่งสำนักสงฆ์อาสมสุขาวดีวนาราม หรือสำนักสงฆ์มะค่างาม ท่านเป็นคนสกลนครโดยกำเนิด ท่านเกิดเมื่อเทียบประมาณวันที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2484 ท่านเป็นคนเชื้อสายจีน ท่านสนใจธรรมะ เข้าวัดตั้งแต่อายุ 17 ปี ท่านเป็นลูกศิษย์สายวัดป่า แต่จริตของท่าน ชอบสร้างวัตถุมงคล ท่านบวชช่วงวัยกลางคน ตอนอายุ 50 ปี เคยแต่งงานมีครอบครัวประสบการณ์ลี้ลับมหัศจรรย์ของครูบาคำเป็ง ฐิตปัญโญ เจ้าแห่งวิชาเคลื่อนย้ายพลังจักรวาล พระผู้เปี่ยมเมตตาแก่ชนทุกชั้น หลวงปู่ครูบาคำเป็ง ฐิตปัญโญ ท่านเป็นพระอภิญญาจารย์ผู้มีทิพจักขุญาณ สามารถอัญเชิญและมองเห็นพระอุมาเทวี พระแม่กาลี พระโพธิสัตว์กวนอิม พระนารายณ์ พระพรหม และสมเด็จโต รวมทั้งได้รับญาณบารมีจากพระอมิตาพระพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์แห่งแดนสุขาวดีพุทธเกษตร จึงกลายมาเป็นชื่อของสำนักสงฆ์ว่า อาสมสุขาวดีวนารามในปัจจุบัน และท่านเคยเกิดเป็นน้องชายของ หลวงพ่อกบ และหลวงพ่อโอภาสีมาก่อนในชาติภพอดีต หลวงปู่ครูบาคำเป็งปัจจุบันท่านอายุ 81 ปี 31 พรรษา หลวงปู่ครูบาคำเป็ง ท่านสำเร็จวิชาดูดพลังจักรวาล ใช้เวลาปลุกเสกพระเครื่องเพียง 5-15 นาที ก็มีพลังอิทธิ คุณสูงส่ง แม้กระทั่งก้อนหินธรรมดา ท่านยังเสกให้มีพลังมหาอุด หรือคงกระพันได้ การลงวิชามหาเสน่ห์108ที่ใบหน้าหรือเรือนล่าง ก็สามารถทำให้ คนมีเสน่ห์ได้จริงๆได้ผลชะงักนัก และมีศิษย์มากมายทั่วประเทศ และยังโด่งดังไปไกลถึงอาเซียน โดยได้รับนิมนต์ไปทำพิธีช่วยลูกศิษย์ถึงสิงคโปร์เมื่อไม่นานมานี้ วัตถุมงคลที่ท่านปลุกเสก สามารถดึงดูดพลังงานฝ่ายดี จากวัตถุมงคลอื่นได้ หากจะวางใกล้กับวัตถุมงคลอื่นๆแล้ว ให้อาราธนาบอกกล่าวแก่วัตถุมงคลของครูบาคำเป็งเสียก่อน บอกว่า ครูบาคำเป็งห้ามมิให้ดูดพลัง ของวัตถุมงคลอื่นๆหรือถ้าเผลอวางใกล้กันโดยไม่ได้บอกกล่าวเสียก่อน ก็อธิษฐานขอให้คืนพลังงานกลับสู่วัตถุมงคลนั้นๆได้ตามเดิม หลวงปู่ครูบาคำเป็ง ฐิตปัญโญ ท่านบวชที่วัดทรงคุณ จังหวัดปราจีนบุรี บวชในสายหลวงปู่สมชายวัดเขาสุกิมจันทบุรี เรื่องของสมาธิส่วนมากเป็นเองแล้วตั้งแต่ก่อนบวช ท่านไปนั่งก็มักเกิดมาเอง หลวงปู่ใช้คำภาวนาพุทโธ สมาธิดิ่งเข้าฌาน นั่งสงบก็รู้นี่คือ อุปจารสมาธิ นี่แหละคือปฐมญาณ นี่แหละโคตรภูญาณ อยู่ระหว่างปุถุชนกับอริยชาติ เราเข้าไปถึงจุดนั้นเสร็จแล้ว ดูเหมือนจะเป็นพรรษาที่3พรรษาแรกบวชปั๊บ เราตั้งใจว่าจะไม่นอนวันแรก วันแรกบวชเลยไม่นอนทั้งคืนแล้วนั่งภาวนา ก่อนบวช เรานั่งสมาธิเต็มแล้ว โดยบริกรรมพุทโธ เราก็สำเร็จแล้วที่นี้อยากรู้ใคร เราก็กำหนดจิตเข้าไป มันก็จะรู้หมด ตอนหลังมา เจออาจารย์นิมิต มันเกิดและอาจารย์ก็ถามว่าเกิดนิมิตอะไรบ้าง มีครั้งหนึ่ง เราภาวนาจนดำดิ่ง เข้าไปลึกสุด จนถึงขั้นมันพิจารณาตัวเองของมัน ถึงบทอนิจจังดูสรรพสิ่งในโลกนี้ ล้วนอนิจจังหมด มันพิจารณาจนพอแล้ว มันก็พิจารณาต่อไป ขั้นทุกขัง มันเห็นสรรพสิ่งล้วนแต่เป็นทุกขังหมด จบแล้ว เราจะพิจารณาอนัตตา มันก็มีพลังตัวหนึ่งผลักออกมาให้เราถอนจากสมาธิ นั่นหมายถึง เราพิจารณาไม่สำเร็จ มรรคผลก็ไม่เข้ามาถึงเรา เพราะอดีตชาติเราปรารถนาพุทธภูมิ สร้างบารมีเพื่อจะเป็นพระพุทธเจ้า เราก็ไม่ยอมลง เพราะเราไม่ได้ถอน หมายถึงคำถอน คำอธิษฐาน ตั้งแต่นั้นมาเมื่อจิตเราไม่ลงไป เป็นสาวกภูมิ และเวลาที่เหลือก่อนจะตายเราจะทำอย่างไร สิ่งที่เราชอบที่สุดคืออะไร สิ่งที่เราชอบตอนนั้น คือชอบศึกษาวิชาทำเครื่องรางของขลัง ทำพระ เครื่องชอบที่สุด เลยฝึกปลุกเสกมาเรื่อยๆจนถึงปีหนึ่ง มันจำพรรษาอยู่ในเขตใกล้เพชรบูรณ์มั้ง คนเขาก็ว่าหลวงพ่อองค์นี้เก่ง องค์นั้นก็ว่าหลวงพ่อองค์นั้นเก่ง อีกคนก็ว่าองค์นี้เก่ง โอ้เก่งจริงหรือเปล่า เราบอกทีนี้เราไม่มีเวลา เราบอกเราจะทดสอบดูว่าครูบาอาจารย์จะเก่งจริงไหม ก็เลยถือดินปืนมา ขอดินปืนมาได้ ก็ทดลองครูบาอาจารย์ หลวงพ่อองค์นี้หลวงพ่อองค์นั้นอะไรต่างๆส่วนมากจุดแล้วจะไม่อยู่ ของแกฝึกแต่ของพื้นๆ ครูบาอาจารย์รุ่นใหม่เลยเอาไม่อยู่ เสร็จจากนั้น เราก็ย้ายจากพิจิตรไปสุพรรณ ก็ไปทดลองหลวงพ่อองค์นั้นหลวงพ่อองค์นี้ก็ไม่อยู่ ก็ไปกาญจนบุรี อาจารย์ไหนเก่ง ก็จุดหมด ก็ไม่อยู่ ออกจากนั้น ก็เดินทางไปนครปฐมราชบุรีเพชรบุรี ไปประจวบคีรีขันธ์ อาจารย์ไหนเก่งๆก็ทดสอบหมดก็ไม่อยู่ ตอนอยู่ประจวบ วัดบางสะพานน้อยอาจารย์คนหนึ่ง ชวนไปพักวัดบางสะพานน้อย หลังจากพักแล้ว ท่านก็บอกให้เราเฝ้าวัด แล้วท่านก็ไม่มา ปล่อยให้เราอยู่ตรงนั้น เราก็เลยไม่รู้จะทำอะไร เขาไม่อยู่แล้ว เราอยู่คนเดียวก็เงียบเหงา ก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันพุทธศาสนานี้เขาบอก ให้มีอายุ 5,000 ปี เราจะเสกคาถาให้ครบ 5,000 ชั่วโมง ก็เริ่มเสกตั้งแต่ตรงนั้น เสกอยู่วัดนั้นได้ประมาณ600 ชั่วโมง ตอนนั้นเล่นแต่มหาอุด มันมีแต่เห็นภาพอะไรต่างๆอยากฟัง อยากลองอยู่เรื่อยทำไมจิตเรามันร้อนอย่างนี้ อย่าเลย หลังจากเที่ยวภาคใต้แล้ว ก็มาที่กาญจนบุรีมาบริกรรมครบ 5,000 ชั่วโมง จิตมันก็เย็นอยู่ได้ไม่เดือดร้อน หลังจากออกพรรษาที่กาญจนบุรี ตอนนั้นเล่นวิชามหาอุดอยู่ เราเสกของให้เขาทดลองยิงดู ยิงไปปั๊บดินมันไม่ออก ยิงด้วยปืนแก๊ปชาวบ้าน ดินปืนมันออกรูหลัง ปูดขึ้นมา โยนปืนทิ้งเลย และบางทีมันยิงไม่ออก และลูกปืนมันละลายคาลำกล้อง เราก็คิดว่า เราฝึกวิชาทางนี้มาพอสมควร เอาละ แค่นี้พอแล้ว ต่อไปจะศึกษาธรรมะ ก็มาอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร อยู่ไปอยู่มา เงินที่มีก็ใช้จนหมดไม่เหลือ บอกให้มัคคทายก ช่วยเอายาพารามาให้หน่อย มันก็ไม่ยอมเอามาให้ เราจะทำอย่างไรหนอ ในเมื่อเราไม่สบาย เราอยู่ก็ตรงนั้นมาเรื่อยๆ เสร็จแล้วเงินไม่มีจะซื้อยาจะทำอย่างไร ก็เลยเห็นคนมา เลยเอาพระมาเสกตั้งไว้ เอาดินปืนวางขอบ วางพระตรงกลาง จุดให้เขาดู จุดแล้วมันติด แต่มันไม่ข้าม เขาก็บูชาไป 10 20 30 ก็พอได้เงิน ก็ได้เงินตรงนั้น ทีนี้เขาเอาไปแล้ว บางคนก็บอกว่าพระเครื่องของท่านนี้ ขายของดี บางคนบอกว่าขายของไม่ได้เลย มันพูดเข้าหูเราบ่อยๆ ว่าพระเครื่องเรามันขายของไม่ดี เราก็เลยยั่ว ทีนี้อย่าเลย จะฝึกทางเมตตาดู ก็เลยฝึกจากนั้นมา เข้าปัจจุบันนี้ใช้เวลาประมาณ 11 ปี ฝึกของเมตตานี้ก็มีแค่นั้นหลวงปู่ครูบาคำเป็ง ฐิตปัญโญ ท่านเมตตาเล่าว่าการบริกรรมอยู่เทียนตลอดเวลา พอหลับตาจะสว่างเห็นหมด หายใจเข้าออก 2-3 ครั้ง ก็เข้าสมาธิได้แล้ว แม่อุมาถ่ายทอดพลังมายังหลวงปู่ เป็นพลังเย็นซึมเข้าตัว เป็นสิบสิบครั้งแล้วหยุด พลังแม่กวนอิม พลังแบบไปเรื่อยๆ พลังแม่อุมาเปรียบเหมือนฟ้าแลบฟ้าผ่า พลังลมเปรี้ยงปร้าง พลังแม่กวนอิมออกมาในลักษณะกระแสน้ำไหลไม่ขาดตอน สององค์นี้เห็นด้วยตาเนื้อไม่ได้เห็นด้วยตาใน เห็นแต่ไม่เคยคุย พรรษาแรกอดข้าว 16 วันติดต่อกัน พรรษาที่สองฉันวันเว้นวันตลอด 3 เดือน พรรษาที่สามอด 9 วันกินข้าว 1 วัน พรรษาที่สี่กินแต่ข้าวเปล่า 3 เดือน จนร่างกายทนไม่ไหวแทบช็อก บางพรรษาไม่กินข้าวกินแต่ผลไม้มันก็อยู่ได้ ตอนอด 16 วัน วันที่ 12 ร่างกายไม่ไหวใจจะขาด คิดว่าพรุ่งนี้จะไม่รอด ก็ลงมาเห็นสปอนเซอร์ก็กินไป พลังก็คืนมาเหมือนเดิม ก็เลยอดได้ 16 วัน แต่มาคิดว่าอดข้าว แต่ไม่อดกาแฟ เลยไม่อยากหลอกตัวเอง ปัจจุบันหลวงปู่ครูบาคำเป็ง ฐิตปัญโญ ท่านจำพรรษาอยู่ที่สำนักสงฆ์อาสมสุขาวดีวราราม หรือสำนักสงฆ์มะค่างาม ตำบลท่าขุนราม อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร สิริอายุ 81 ปี พรรษา 31 1 มกราคม พ.ศ. 2565